เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน ในรายการร่วมสร้างประเทศไทย ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี ทางสวทสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ร่วมสร้างประเทศไทยกับส้มจี๊ดชนถิตานฤชาตินะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็คุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังผ่านทาง Facebook Fanpage ของสวทสงขลาด้วยค่ะช่วงที่แล้วบอกคุณผู้ฟังไว้ว่าวันนี้มีเรื่องของความห่วงใยนะคะเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์ของพี่น้องประชาชนเมื่อวานนี้เนี่ยมีการ เข้าพบท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนายอนุชานาคาสาย ซึ่งถือว่าเป็นผู้แทนของรัฐบาลนะคะก็เดินทางไปยังห้องประชุมหนึ่งชั้นสองสำนักงานกพ.เดิมค่ะเพื่อที่จะพบปะกับผู้แทนเครือข่ายภาคประชาชนจากห้าภาคแล้วก็สภาองค์กรชุมชนจำนวนสิบห้าคนนำโดยนายไมตรีกงไกรจักรนะคะซึ่งก็ได้มีการนำข้อเสนอเพื่อการพัฒนาสังคมการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์แนวใหม่ค่ะมามอบให้กับรัฐบาลพร้อมกับมีการหารือแนวทางการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในด้านต่างๆโดยมีท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ผู้ตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าร่วมต้องบอกว่าหลายภาคส่วนจริงๆเมื่อวานนี้สำหรับผู้แทนเครือข่ายภาคประชาชนห้าภาคเนี่ยนะคะได้มีการเสนอแนวทางเพื่อการพัฒนาสังคมแล้วก็การเมืองเศรษฐกิจและก็ความมั่นคงของมนุษย์แนวใหม่ห้ามิติด้วยกันค่ะซึ่งถือว่าเป็นหลักการพื้นฐานที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าและก็เหมาะสมกับยุคสมัยด้วยนะคะโดยเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนต่อการดำเนินงานแก้ไขปัญหาแล้วก็ขับเคลื่อนนโยบายด้านต่างๆพร้อมกับมีการขอให้รัฐบาลเนี่ยสร้างระบบเศรษฐกิจที่เกื้อกูลค่ะที่ต้องกระจายอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะคะเพื่อที่จะสร้างสังคมที่เท่าเทียมเป็นธรรมแล้วก็สร้างระบบประชาธิปไตยที่มั่นคงอันนี้คือยกตัวอย่างมานะคะ นอกจากนี้เนี่ยเครือข่ายภาคประชาชนได้มีการเสนอแนวทางค่ะในการจัดสรรงบประมาณแล้วก็การแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งภาคประชาชนเนี่ยเขามองว่าการจัดสรรงบดังกล่าวไม่ถึงประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงควรจะให้หน่วยงานหลักที่ใกล้ชิดกับประชาชนนะคะอย่างเช่นพอชเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่ในการกระจายเม็ดเงินสู่ชุมชนแล้วก็ขอให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาแล้วก็กำหนดแนวทางการพัฒนาสังคมห้าภูมิภาคค่ะโดยมีภาคประชาชนเข้าไปเป็นส่วนร่วมด้วยเพื่อที่จะใช้เรียกว่าให้ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็โดยเร็วที่สุดนะคะซึ่งทางท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชานาคาสายเนี่ยท่านก็เป็นตัวแทนนะคะกล่าวขอบคุณเครือข่ายภาคประชาชนห้าภาคที่ได้ นำเสนอแนวคิดที่ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศนะคะโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนในระดับพื้นที่ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเองท่านก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทุกระดับแล้วก็คำนึงถึงการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรค่ะที่ถือว่าเป็นพลังซื้อหลักของประเทศพร้อมกับกล่าวให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยจะนำแนวทางนี้นะคะไปพิจารณาประกอบการแก้ไขปัญหาของประเทศในอนาคตต่อไปเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนแล้วก็จะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะในขณะเดียวกัน เมื่อวานนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะก็แสดงความห่วงใยถึงเรื่องของการแสดงความคิดเห็นของยุคปัจจุบันนะคะคุณผู้ฟังก็ต้องยอมรับนะคะว่าถือว่าเป็นโลกโซเชียลมีเดียเป็นโลกยุคโซเชียลเป็นโลกยุคดิจิทัลเพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะง่ายแต่ว่าสิ่งที่เราจะแสดงความคิดเห็นอะไรกันออกไปเนี่ยก็ต้องไม่ทำให้ใครนะคะได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ทางท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายธนกรวังบุญคงชนะค่ะท่านก็ออกมาพูดถึงเรื่องของกรณีที่มีการเปิดแสดงความคิดเห็นใน Clubhouse ค่ะซึ่งมีการกล่าวถึงคนภาคอีสานในด้านลบนะคะจนผู้คนในสังคมส่วนหนึ่งเนี่ยมีการออกมาถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์มีการแบ่งแยกกันเมื่อวานนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็เลยมีการออกมาแสดงความห่วงใยนะคะเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในสื่อโซเชียลมีเดียที่มีลักษณะที่ก่อให้เกิดการโต้แย้งแบ่งแยกคนในสังคมของประเทศไทยซึ่งประกอบไปด้วยพื้นที่ทุกภาคของประเทศไทยค่ะแล้วก็คนไทยทุกคนก็ถือว่าเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทางท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยฝากถึงผู้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะคะให้ใช้สื่อออนไลน์หรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์แสดงความคิดเห็นในพื้นที่สาธารณะได้ค่ะแต่ขอให้แสดงความคิดเห็นกันอย่างเข้าอกเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือเกิดการแตกแยกในสังคมโดยในช่วงเวลาที่ประเทศเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่การฟื้นฟูทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะก็ขอให้ช่วยกันคุณผู้ฟังอย่างน้อยเนี่ยให้เห็นใจซึ่งกันและกันทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะนอกจากนี้ค่ะทางท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเองนะคะท่านก็ยังกล่าวเตือนนะคะบอกเตือนฝากเตือนมาถึงทุกๆคนขอเตือนผู้จงใจค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนหรือกลุ่มไหนนะคะหากตั้งใจจะใช้สื่อโซเชียลเป็นเครื่องมือในการสร้างความวุ่นวายในสังคมนะคะโดยเป็นการให้หรือใช้ข้อความอันเป็นเท็จบิดเบือนใส่ร้ายแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประชาชนมีความผิดนะจะบอกให้ บางคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ เรื่องของการเรียกว่าใช้ข้อความอันเป็นเท็จบิดเบือนใส่ร้ายสร้างความเสียหายกับผู้อื่นมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะโทษจำคุกสูงสุดห้าปีแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยเพราะฉะนั้นนี่ห่วงใยมากๆรู้เท่าทันสื่อด้วยคุณผู้ฟังถึงแม้ว่าเราจะโตกันมาในยุคของสื่อโซเชียลมีเดียในยุคที่แบบว่าเราใช้สังคมออนไลน์กันหลากหลายแพลตฟอร์มแต่อย่าลืมนะคะว่าข้อความที่คุณเขียนข้อความที่คุณพิมพ์ข้อความที่คุณวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันออกไป ถ้ามันไม่ใช่ความจริงบิดเบือนความจริง เป็นการใส่ร้ายและสร้างความเสียหายให้ผู้อื่นมันมีเรื่องราวของพรบคอมพิวเตอร์นะคะมารองรับอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโทษจำคุกสูงสุดห้าปีแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเพราะฉะนั้นก่อนจะพิมพ์อะไรก่อนจะแสดงความคิดเห็นอะไรผ่านสื่อโซเชียลมีเดียคิดแล้วก็วิเคราะห์ไตร่ตรองให้ดีๆนะคะ